ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่า แล้วทำไมชิ้นมันต้องเป็นรูปทรงแบบนี้
อืม
อืม
ตอนตอนที่เราปั๊มมันมีตั้งหลายทรง
อืม อืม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 
ทำไมพี่เพชรถึงเลือกที่จะเป็นทรงแบบนั้น
แบบนี้เพชรเองอ่ะคิดตั้งแต่แรกเลยว่าตัวขยะเนี่ยสิ่งที่เราสามารถ relate ได้มากที่สุดอะถ้าประเทศไทยมันคือทะเล
อืม
เพราะฉะนั้นเพชรอยากให้ตัว Infinitude มันชื่อ Infinitude นะคะโทษขออภัยค่ะใช่
อืม
มีชื่อด้วยชื่อ
ใช่ค่ะมันชื่อมันชื่อ Infinitude ค่ะ
Infinitude ก็คือมาจาก Infinity
Infinitude
ตี้ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นเลขแปดอะค่ะ
ที่ที่ เอ่อเป็นเลขแปดที่ไม่มีจุด
ใช่ ไม่มีสิ้นสุด
สิ้นสุด
ค่ะคือตัวเนี้ยสิ่งที่เพชรคิดขึ้นมาคือหลังจากที่เราทำคอลเลกชันแล้วอะ
อืม
ก่อนนั้นอะเพชรอยากให้กระเป๋าอะคือมีอยู่ในหัวว่ากระเป๋าเนี่ยทีมอะกับเพชรอะอยากให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของ coral หรือว่าปะการังเพราะว่าคนเขาจะได้แบบ relate ได้ว่าเฮ้ยทะเลมันสวยปะการังมันสวยเพราะฉะนั้นแล้วว่าอันนี้มันเป็นสินค้าแฟชั่นด้วยอะค่ะเพราะ
อา
อืม
ฉะนั้นเพชรก็อยากที่จะให้รูปแบบของกระเป๋าที่ออกมามันไม่เป็นอะไรที่เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมที่มันแข็งๆซะทีเดียวอะค่ะ
อืม
อืม
shape อะเพชรเลยเลือกที่จะเป็น shape ออร์แกนิกก็คือมี shape ที่มันเป็นแบบดูดูรวมกันแล้วมันเป็นปะการังอะค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นเป็นสาเหตุที่ว่าแบบทำไมเราถึงใช้ shape ที่มันไม่ได้เป็นวงกลมหรือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมซะทีเดียวค่ะคือทุกสีอะค่ะอันเนี้ยเพชรไม่ได้ไม่ได้ใส่สีเข้าไปมันเป็นสีของฝาน้ำของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกสิ่งที่มันยากค่ะเพราะว่าสีแต่ละอันอะมันมาจากสีฝาน้ำนั้นๆเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถ
ไม่ได้เติม อ่า อืม
planning collection ได้ว่าเอ้ยซีซั่นนี้มันจะออกมาเป็นสีอะไรได้บ้างมันมันอยู่กับการที่เราดูจากขยะชุมชนอะที่ที่เขามีจากครัวเรือนมาแล้วอะเราถึง
อา
อืม
จะเลือกขยะจากตรงนั้นได้เราไม่สามารถที่จะแบบว่าเอ้ยเราขอสีเขียวนะซีซั่นหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามีขยะอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
อา
อืม
ว่าวันแบบเราจะได้ฝาอันไหนมามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
อืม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 ใช่ค่ะ
เหลือเชื่อมากดูนะฮะ
แล้วอย่างสีออกแดงๆชมพูๆ
อันอันนี้อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีที่ทำจากขวดยาคูค่ะ
ฮะ
จะเหลือเชื่อไหมฮะท่านผู้ชม
อันเนี้ยค่ะเป็นเป็นสียาคู
ดูนี่เลยครับ
ซึ่งสวยมาก
ทำไมถึงเป็นขวดสียาคูเรารู้อยู่แล้วเนี่ยฮะสียาคูเพราะว่าเขาเอ่อพิมพ์ตราด้วยสีแดง
พิมพ์ตาสีแดงค่ะ
แต่พอไปผสมกับสีขุ่นมันก็เลยออกมาเป็นสีแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะคือเวลามันหลอมมันเลยละลายไม่ได้ผสมสีอื่นเลยค่ะใช่ค่ะ
อันอันนี้เราเราไม่ได้ผสมสีอื่นเข้าไปเลย
อ๋อ
มันละลายแล้วมันก็เลยกลายเป็นสีนี้แต่ว่าถ้าดูทุกชิ้นนะคะมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าบางอันมันก็จะสีแดงเข้มหน่อย
อา
มันอยู่ที่การบดของของของตัวพลาสติกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ฮะเหลือเชื่อ
อา
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอืม
แล้วอย่างที่ด้านหลังชุดนั้นที่แพทเห็นมันมีเหมือนมีความระยิบระยับอันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เพชรเหมือนปรุงอาหารนะคะใส่ใส่ใส่ glitter เข้าไปค่ะมันก็จะมี glitter สีทองสีเงินสีเขียวใช่ค่ะใช้ใส่กากเพชรเข้าไปค่ะ
กากเพชรนะฮะ ใส่กากเพชรเข้าไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อาตอนหลอมใช่ไหมคะ
ตอนหลอมค่ะแต่จริงๆมันก็ยากอยู่นะคะเพราะว่าบางทีกากเพชรบางสีมันก็ละลายบางสีมันก็อยู่ก็เลยถึงบอกว่าเลยเลยพอจะเข้าใจว่าสองปีเต็มอันนั้นอะเราทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ โอ้โห
ก็ทดลองพวกนี้แหละค่ะว่าอะไรที่มันจะละลายอะไรที่จะไม่ละลายสีอะไรใช้ได้สีอะไรใช้ไม่ได้แบบเนี้ยค่ะ